ครับสำหรับรถคันนี้นะครับเราก็ออกแบบมาให้มันเหมือนใกล้เคียงบ้านมากที่สุดนะฮะ เราก็คือทำให้รถเหมือนบ้านเลย วัสดุภายในตกแต่งเราให้เหมือนบ้านที่สุดเลยเราจะได้รู้สึกอบอุ่นใจเวลาเราไปเที่ยวอะครับเหมือนเราอยู่บ้านตัวเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโทนี่ครับ
สวัสดีครับพี่สิงห์ครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ แล้วพอดีไป search TikTok เจอคนอยู่คนหนึ่งเป็นรถ truck ครับ แต่ข้างในเป็น housing ก็เลยสนใจมาติดต่อพี่โทนี่ พี่โทนี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนอาหารบ้านคุณย่าครับอยู่ที่ อำเภอกระทุ่มแบนนะครับก็เป็นร้านอาหารที่รสชาติอร่อยแล้วก็บรรยากาศดีดนตรีเพราะครับ
ก็ขอบคุณให้ที่ให้ใช้สถานที่ด้วยแล้วกันนะครับ คุณโทนี่ครับ
ครับ
เดิมเนี่ย คุณโทนี่ประกอบอาชีพอะไรครับ
เมื่อตอนเริ่มเลยเนี่ยผมทำงานธนาคารเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ retire ออกมาแล้วผมก็มาทำธุรกิจน้ำดื่ม
อืม
ครับที่อำเภอกระทุ่มแบนนี่แหละพอดีผมมี ที่อยู่แล้วผมก็เลย มาเริ่มทำห้องเช่าก่อนพอห้องเช่าเสร็จเนี่ยแล้วผมก็ขยับมาทำน้ำดื่มเสริม
เอาแล้วแรงบันดาลใจอะไรทำไมพกผันยังไงให้เราสนใจที่จะมาทำเรื่องของการแคมปิ้งครับ
อ๋อแคมปิ้งเนี่ยมันฝังใจผมอยู่ตั้งแต่ตอนสมัยเด็กแล้วฮะประมาณ10ขวบเนี่ยผมจะมีความฝันว่าอยากจะเดินทางท่องเที่ยวโดยที่เราใช้รถเนี่ยไปตรงไหนก็ได้แต่เราต้องสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในรถได้ด้วยก็คือพักผ่อนนอนหรือว่า
ครับ
ชีวิตประจำวันทำกับข้าวทำอาหารแล้วก็ท่องเที่ยวได้ด้วยเปลี่ยนสถานที่ไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม
พี่โทนี่ครับ พอได้รถมาแล้วนี่เรามีการออกแบบดีไซน์ยังไงครับ
ครับ แบบอันนี้คือเป็นแบบที่เรา เขาเรียกว่าเป็นความจำตั้งแต่สมัยเด็กอ่ะคือทุกอย่างต้องอยู่ประมาณมุมนี้มุมนี้มุมนี้เราเขียนแบบไว้ในใจตั้งแต่ตอนสมัย10กว่าขวบแล้วแหละแต่ตอนนั้นเรายังไม่มีกำลังเงินหรือไม่มีทุนทรัพย์
อืมครับ ครับ ครับ
เราก็เลยเก็บแบบนั้นน่ะไว้ในกระดาษ A4 เก็บไว้ใต้หมอน
ครับ
แต่เมื่อ เราโตแล้วเราทำธุรกิจเรามีรายได้มีเงินที่หมุนเวียนโดยที่มีกำลังที่พอที่จะทำได้แล้วเนี่ยเรามาเจอรถตัวนี้ซึ่งเราใช้งานเป็นรถส่งน้ำที่เราทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
เราใช้มาประมาณ10กว่าปีแล้วแหละซึ่งมันปลดระวางโดยที่ก่อนที่จะปลดระวางเนี่ยมันต้องซ่อม3วันดี4วันไข้เนี่ยเราก็เลยไปจอดแล้ว
อืม
ไม่ได้ใช้มาปีกว่าแต่ว่าเราอะ คืออยากจะขายอะไรตอนนั้นมันเป็นซากรถแล้วแหละเรียกว่าผุพังไปทั้งคันแล้วแหละแต่เราก็ ขึ้นไปยืนบนรถดูตอนนั้นมันยังเป็นพื้นกระบะโล่งๆอยู่เราขึ้นไปยืนบนรถเนี่ย
อืม
มันรู้สึกว่ามันมีแอเรียมีพื้นที่ที่เหมือนได้ฝันเราเลยมันเป็นเขาเรียกบุพเพสันนิวาสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะมันเก็ตขึ้นมาเลยความคิดตอน10ขวบบอกเอ้ย แล้วเราก็มีเงินนี่ว่าแล้วเราก็มีความฝันนี่ว่าทำไมเราไม่ลองทำดูผมก็เลยเริ่มที่จะ ปรึกษาช่างว่ารถคันนี้สามารถที่จะ modify ให้เครื่องยนต์มันกลับมาวิ่งได้ทางไกลๆได้ไหมอะไรช่างบอกทำได้เพราะว่าเป็นรถดีเซลอะครับ
ครับ
เป็นนิสสันแอตลาส เครื่อง 2007 เกียร์ธรรมดาครับมันก็มีกำลังแหละตอนที่ผมใช้ส่งน้ำอยู่เนี่ยมันตกแล้ววันประมาณ3ตันได้
อืมครับ
3,000 กว่าโลเนี่ยมันแบกวิ่งตะลุยส่งน้ำหารายได้ให้เรา แต่เมื่อตอนที่มันโทรมแล้วเนี่ย มันเหมือนคนแก่ที่แบบป่วยอ่ะ แล้วเราจะไปขายทิ้งเลยบางทีเราก็แบบเอ๊ะมันผูกพันกันมานะเราก็น่าจะพาเขาไปท่องเที่ยวด้วย
อืมใช่ไอเดีย
มันเหมือนกับเป็นญาติกันแล้วกับรถคันนี้นะเพราะอยู่กันมา10 กว่าปีหาเงินหาทองให้เราจนเรามี รายได้มีอะไรจนเรามีฐานะเราก็เลยแบบเอ๊ะ ถ้าเราเอาไป modify ไป build in หรือว่าไปทำอะไรให้มันไปเที่ยวกับเราได้ด้วยแล้วตามฝันของเราด้วยมันก็เลยมาจบที่ตรงที่ เอาแหละเราไม่ขายแล้วเดี๋ยวผมจะทำเองเลยผมก็เลยเอาแบบที่อยู่ในหัวตั้งแต่สมัย10 ขวบเนี่ยเอามาค่อยๆขึ้นโครงขึ้นมาแล้วก็ ส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราก็ค่อยๆจัดวางตามที่แบบที่เราต้องการ แล้วผมก็โชคดีที่ผมมีน้องที่อยู่ที่ ห้องเช่าผมที่กระทุ่มแบนเนี่ยแหละเขาเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ built-in อยู่แล้วเขาก็ มีฝีมือทางด้านนี้แหละก็แต่เขาไม่เคยทำรถบ้านนะเขายังถามผมพี่จะไปทำไมพี่ไม่ปลูกบ้านล่ะผมจะไปทำให้ผมไม่เอาผมอยากเอา รถเนี่ยแหละแล้วก็ทำบ้านเพื่อที่จะไปเที่ยวได้ด้วย น้องก็เลยบอกอ้าวงั้นพี่ออกแบบมากันเดี๋ยวผมจัดให้ผมก็เลยช่วยกัน เราก็ออกแบบเนี่ยไอ้นี้ต้องอยู่มุมนี้ไอ้นี้ต้องอยู่มุมนี้ส่วนน้องเขาก็ได้พี่อันนี้ต้องลบมุมตรงนี้หน่อยนะก็คือช่วยกัน
อ๋อ เอ๊ะอะไรอย่างนี้ผมอยากทราบขั้นตอนสั้นๆสักสองสามขั้นตอนนี้เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
ครับ หมายถึงตัวรถเลยที่เราซ่อมเครื่องมาหมดแล้วนะ
ขึ้นโครงใช่ ใช่ครับ
คือเราก็ต้องขึ้นตัวฐานพื้นก่อนเลย
อืม
เราพื้นขึ้นโครงพื้นให้ได้ฉากให้ได้มุมให้แข็งแรงเสร็จ ส่วนตัวตู้เนี่ยเราจะใช้เป็นวัสดุของไอโซวอลที่มันเป็นวัสดุ
ครับ
เป็นห้องเย็นน่ะ
ครับ
มันก็จะ กันความร้อนได้ระดับหนึ่งแล้วเราก็ สามารถที่จะบุผนังหรืออะไรแล้วก็ยึดติด ตู้แขวนตู้อะไรได้ระดับหนึ่งนะมันมีความหนาอยู่ที่ประมาณ2
อืมครับ ครับครับ
นิ้ว ก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะตกแต่งได้ให้มันเป็นเหมือนบ้านได้เลยอะ
จากนั้นก็ขึ้นข้าง
ขึ้นข้างตีโครงบุกันร้อนครับขึ้นเพดานเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาบุ
ขึ้นโครง ขึ้น ขึ้นเพดาน
built-in ผนังเสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งตู้เตียงโต๊ะอะไรเราก็ใส่ไปเรื่อยเลยครับนี้
โอเคครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอยากจะเห็นแล้วครับว่าภายในเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยครับ
แต่ตอนเนี้ย พอเรามาเจอรถคันนี้ พื้นที่บริเวณนี้มันได้เนี่ยพอมันได้ปุ๊บเราก็เอ๊ะ ถ้าเราทำเองเนี่ยมันน่าจะไม่กี่บาทมั้งเราก็เลยลองดูเราก็เลย ลองค่อยๆขึ้นโครงขึ้นมาขึ้น ตั้งแต่เอาเครื่องไปทำก่อน เอาเครื่องไปโอเวอร์ฮอนให้เรียบร้อยเสร็จ เราก็ดูเอ๊ะมันจะ ทำกว้างยาวสูงได้ประมาณไหนเราก็เลยลองจัดสเกลดูซึ่งมันก็โอเคนะดูแล้วมันก็มันน่าจะมีพื้นที่ใช้สอยได้ตามที่เราต้องการเราก็เลยลองทำดู
โอเคครับสำหรับรถคันนี้เป็นรถอะไรครับเป็นรถกระบะ
เป็นรถนิสสันครับ
อืม
รุ่นเขาคือรุ่นแอตลาสเป็นรถ จดประกอบ จากญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่อง
อืม
2007 ดีเซล แล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลังเป็นเกียร์ธรรมดาครับรถบ้านๆเรานี่แหละ
อ่า อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ
ครับ ก็ <coughs> ทุกอย่างนี่คือสีเสือนี่ผมทำใหม่หมดเลยนะ สีเสือทำใหม่หมดเลยยางเยิงนี่เปลี่ยนใหม่หมดระบบโช้คช่วงล่างอะไรผมเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อืมครับ โอ้สวยงามมากเลยยางก็
ครับผม ยางนี่ก็ <laughs> ดันหลบให้มันดูใหญ่ๆหน่อยมันจะได้ดูบึกบึนนะฮะ
เห็นมีกระจกตัวนี้เป็น
ตัวนี้เป็นโครง RV ซึ่งพรรคพวกกันเนี่ยเขาผลิตอยู่ผมก็เลยสั่งเขามาก็ไม่แพงถูกกว่าของนอกเยอะเลย
เหมือน อะคริลิก อ่า
คู่หนึ่งประมาณ 7-8 พันหนึ่งนะ
ก็คือล็อกได้ด้วยเปิดได้ล็อกได้มีกันแมลงได้
ใช่เราก็ได้ ครับเป็นระบบ เขาเรียกว่าอะไร โช้ค ปกติมัน RV ทั่วไปนะครับ
อ่าข้างบนเห็นมีออนนิ่งแบบรุ่นนี้แบบบ้านๆเลยนะเนี่ย
รุ่นนี้ถ้าเป็นร้านของชำก็คือกางมาเป็นกันศาสตร์
<laughs> ก็ท่า
มันจะ ใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็ราคาไม่แพงตัวนี้ผมทำมา
อ่า
3,000 กว่าบาท
อ่าดูก็เก๋ไก๋เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมกางให้ดู
ครับป่ะ
สวยงาม
เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถกันตัวนี้ก็เป็นส่วนของการเก็บของใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ตู้เราเก็บสัมภาระพวกสายไฟ power ปลั๊กอะไรอย่างเงี้ย
ปลั๊ก ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ก็แก๊กก็แก๊ก ค้อนมีดขวานอะไรไว้เผื่อเราไปเข้าแคมป์
อืม ดูก็จะมีไฟมีอะไรเป็นกิมมิคเล็กๆไว้สำหรับ
ครับ ใช้ภายนอกอย่างเงี้ย
อ๋อใช้ AC ภายนอกได้ด้วยโอ้
ครับแล้วก็จะมีระบบกันน้ำ
เวลามาแคมปิ้งข้างนอกเนาะอ๋อโอเค
ใช่นั่ง อะไรปิกนิกกันได้สบายเลย
ครับ ครับมาดูเลยหลังรถเอ๊ะรู้สึกว่าหลังรถนี่จะเปิดได้หรือไงครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นระเบียงนั่งเล่นหลังรถนะครับก็จะ
อ่า
กางออกมา ส่วนด้านบนก็จะเป็นหลังคาให้เรา
ครับ
เราก็จะมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมาอีก ได้เกือบเมตรกว่า
อ๋อหลังรถทำให้เป็นประโยชน์ได้ด้วย
ครับผม
อ๋อแจ๋วเลย มาดูทางด้านขวาของตัวรถกันนิดนึง
ครับ
อันนี้ก็จะมีกระจก
ด้านขวา ครับก็จะมีกระจกคู่สองข้างแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นจุด power plug ที่เราไว้เสียบใช้ไฟ
อ๋อเวลาที่เราอยู่ที่บ้านหรือตามแคมป์ที่เขาอนุญาตให้ใช้ไฟ
จุ ดเสียบไฟครับเสียบได้เลย
เราก็ใช้ไฟได้โอ้แจ๋วเลยซ้ำซ่อนอย่างนี้
ครับ ครับ
ไม่โดนน้ำ
กันน้ำกันอะไรได้
ไม่อะไร เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวสุดท้ายผมเห็นรู้สึกว่าจะเป็น
โซลาร์เซลล์ป่ะ
โซลาร์เซลล์โอ้ข้างบนนี้มีโซลาร์เซลล์ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
โซลาร์เซลล์สองแผงนี้ก็ <coughs> น่าจะเป็นพันวัตต์อยู่มั้ง แผงหนึ่งน่าจะ400กว่าวัตต์นะฮะ
อ๋อครับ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 อ่ะถ้างั้นสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูชมภายในตัวรถเก๋งนิดนึง
400กว่าวัตต์ ครับ ไฟรถเก๋งก็ทำเบาะใหม่ทำอะไรใหม่
ก็ธรรมดานะแต่แต่งซิ่งน่าดูนะทำเบาะใหม่นะครับ
ครับผม
แหมมีมาตรวัด วัยรุ่นน่าดูเลยครับ โอเคครับ
ครับถ้าเราจะใช้แอร์ ในรถเราจะต้องเปิดให้คอยล์ร้อนมันมีช่องระบายลมนะครับเราก็ต้องเปิดท้ายตัวนี้นิดนึง
โอ้
พอเปิดท้ายเนี่ยตรงนี้เรามีขายันรับน้ำหนักได้เป็น100 โลครับ
อืม
ไม่ต้องกลัวขึ้นได้เลย
เรียกว่ามีพื้นที่เพิ่มขึ้น
ครับ
อ๋อสวยเชียว ตัวนี้ก็สามารถล็อกได้
ใช่ครับ ตัวนี้คือ Air Condition
อ๋อเป็นคอยล์ร้อนเป่าลมร้อนออกใช่ไหมครับ
คอยล์ร้อน ครับ เป็นไดกิน อินเวอร์เตอร์ครับมันจะประหยัดไฟนิดหนึ่งรุ่นนี้
อ่า
9,000 BTU ครับ
อ๋อแล้วก็ทำ
อันนี้เราก็ปิดให้มันสวยงามนิดนึง
ปิดไว้สวยงามกันแมลงเข้าเนาะ
ครับ
ส่วนด้านบนนี้ยังสามารถ take view ได้เหรอครับสามารถเปิด
ข้างบนขึ้นไปนั่งได้เลยถ้ามีกระได
แล้วครับ
ข้างบนหลังคานะ
และ
อ๋ออันนี้เป็นหน้าต่างที่เราเปิดจากในตัวรถรับลม
โอเคแล้วจึงมีตัวระบายความร้อนอยู่ข้างบนด้วยใช่ไหมนะครับ
ใช่ใช่อันนั้นระบายห้องน้ำครับ
มีแต่ห้องน้ำใช่ไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อครับ
ครับ ครับนอกจากตัวนี้เป็นรถกระบะซึ่งมีความสูงประมาณเมตรกว่าๆนะเราก็เลยต้องมีกระไดตัวนี้ช่วย <laughs> ไม่งั้นเราก้าวขาไม่ขึ้นแน่ เดี๋ยวลองเข้ามาดูในตัวรถกันเลยนะครับ
เชิญครับ
เหมือนเข้าบ้านนะครับ
อ๋อนี่ก็จะมีมุ้งลวดเลยใช่ไหมครับมีมุ้งกันแมลงให้ตั้งแต่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราชมในด้านซ้ายมือกันก่อนนะครับ อ๋อนี่ทำเป็นเหมือน เป็น sofa bed เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สามารถที่จะ เรียกว่าพอปูแล้วนี่ สามารถปูนอนได้เลย
ใช่ครับเนี่ยเราก็เอาโต๊ะปรับลงมาให้เสมอกับพื้นแล้วเราก็สไลด์เบาะมา แต่ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงพื้นที่มันจะอยู่ประมาณ 1.80 เมตรคูณ1.80 เมตรเนี่ยครับ
โอเคเดี๋ยวต้องลองทำให้ดูแล้วครับ
ใช่
ทางด้านซ้ายมือนี่เป็นอะไรครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บสัมภาระทั่วไปอ่ะ
เก็บของกระจุกกระจิกเสื้อผ้า
ใช่
นะครับโอ้เต็มเลยแสดงว่าเตรียมพร้อม
เต็มเลยของ เตรียมพร้อมลุยได้ทุกเวลาครับ
ลุยได้ทุกเวลาครับโอเค
ถ้าสะดวกก็ขับรถออกไปเลยไม่ต้องเตรียมอะไรขึ้นมาแล้ว
อ๋อก็มีตกแต่งน่ารักเชียว นะครับแล้วก็มีทีวีนี่เป็น Android ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราก็เชื่อมต่อบลูทูธเราก็เปิด Netflix ดูได้เลย
โอเคสำหรับด้านขวานี่แหละครับ
ตลอดเส้นทาง ด้านขวาก็จะเป็นตู้เก็บของ3ช่อง
อ๋อดีนะครับมีตัวล็อกหมดเลยเพราะว่าถ้ารถวิ่งเคลื่อนตัวนี่โอกาสที่จะมีการเปิดเองได้เยอะขึ้น
สามารถ ใช่ ตู้ยาวๆเราก็เก็บได้เต็มที่เลยครับ
เอาของเยอะแยะเลย
ใช่
นี่ดูผ้าม่านนี่มีสไตล์นะครับมีการตกแต่งต้นไม้ด้วย
ใช่ หน้าต่างเราก็เปิดออกไปได้นะ
อ่า
สมมุติถ้าเราอยากรับลม
อ๋อมีโช้คอัพด้วย
แบบ
อ๋อ
ไปจอดริมทะเลอะไรเงี้ยเราเปิดได้
เออ ก็ดีนะครับสามารถที่จะเปิดได้
ใช่ ครับสำหรับในตัวรถนะครับก็เราทำไว้สำหรับที่เราจะนั่งพักผ่อน ทานอาหารหรือว่านั่งทำงาน สะดวกสบายก็คือกว้างขวาง นั่งกัน 4-5 คนนี้สบายๆนั่งล้อมวงกินหมูกระทะหรือว่าจะนั่งร้องคาราโอเกะกันนี่สบายๆเลย แล้วก็ดีอีกอย่างก็คือตัวเนี้ย จากที่เรานั่งกินอยู่เนี่ยเราปรับปุ๊บเป็นที่นอนได้เลย
อ๋อเหรอครับ โอ้งั้นเดี๋ยวต้องทำให้ผมดูแล้วครับว่าทำยังไง
ได้ครับใช่ครับ ขาเราหมดแล้วเราไม่อยากเกะกะเขาเราสวิตช่วย
อ๋อมารองรับเท้า <laughs> โอเค
ฝั่งนี้เราก็จะเป็น
อ๋อตัวนี้ก็สามารถเปิดตัวนี้ได้อีก
ใช่ส่วนตัวนี้เราลองไม้ไว้มันจะแข็งแรง เราก็ปูได้เลย
โอ
จบและที่นอ้นเรา
อย่างนี้ถ้าสมมติว่าคำนวณแล้วนะครับ กว้างยาวพื้นที่ใช้สอยประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมว่า1.80 มคูณ1.80 มนะ
โอ้ยสบายสบายเลย
ใช่เพราะผมสูง1.90 มไงมันเลยติดนิดนึงแต่ว่าเราก็นอนเอียงๆได้
โอ้ยนอนได้นอนได้นอนได้นิดนึง
ก็นอนรับวิวรับวิวได้อยู่
ใช่ใช่ใช่หรือแม้ก็ในอนาคตก็ขยับตู้นิดนึงก็จะได้พื้นที่สบาย
ใช่ไม่หรอกถ้าผมนอนฝั่งนู้นขาผมยื่นออกไปได้
ๆอ่าครับ
เนี่ยถ้าผมนอนเองผมนอน
อ่า
แฟนก็นอนตรงนี้
อ่า อ๋อสบายสบาย
สบาย
อ่าโอเค ในส่วนนี้ก็สามารถเปิดทะลุกับห้องโดยสารกับห้องเก๋งได้เลยคนขับพูดคุยกันได้เลยใช่ไหมครับ
คนขับ ใช่ พูดคุยได้เลยครับ
อืม นี่ผมขอเรียนถามนิดหนึ่งวัสดุที่ใช้นะครับภายในตัวรถทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับผม
เป็นอะไรครับสำหรับวัสดุ
เป็นผนังเนี่ยจะเป็นไอโซวอลซึ่งเป็นฉนวนเหมือนกับที่เขาทำตู้ห้องเย็นที่เขาส่งของนะครับตู้แช่แข็งอ่ะเราก็เอามาทำ ส่วนผิวเนี่ยเราจะบุด้วยไม้อัดก่อนที่เราจะแปะผิวลามิเนต
อื
นะครับกันความร้อนใส่ฉนวนไว้เรียบร้อย
ม ข้างบนนี้รู้สึกมีการออกแบบ detail น่ารักเชียว
ครับ
ทำเป็นตารางไม้ด้วย
ข้างบน ก็จะให้มันเหมือนกับรีสอร์ทนิดนึงฮะให้มัน
อ๋อกิมมิคสร้างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับ
มีระแนงมีอะไร ครับผม
อ๋อตัวตนไฟนี่ก็จะมีการทำเป็น
เป็นโคมหลุม
เป็นโคมเล็บหนึ่ง
ครับเป็นโครงหลุมแล้วก็จะมีไฟตรงกลางให้มันเป็นเหมือนเป็นโถงห้องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไฟที่ใช้นี่เป็นไฟ DC ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นตู้โชว์ตั้ง ซึ่งเราไว้เก็บ อุปกรณ์หลากหลายก็มี
อ๋อสายไฟ
สายไฟมีพ่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ชั้นต่อไปก็จะเป็นไมโครเวฟ
อ๋ออันนี้มีไมโครเวฟด้วย
ใช่
สะดวกเวลานู่นนี่นั่น
ใช่ครับสามารถอุ่นฉุกเฉินได้
สามารถที่จะชุบบุญอะไรได้ อ่า
ชั้นต่อมาก็ลิ้นชักอุปกรณ์ก็เพียบเหมือนเดิมครับ
ครับอ๋ออันนี้
ลิ้นชักเราก็เรียกว่าคันนี้ไม่ต้องห่วง
เดินทาง ทันทีพร้อมเดินทาง
ทันทีฮะพร้อม ส่วนข้างล่างนี้เราก็จะมีตู้เย็นที่เอาไว้แช่เครื่องดื่มหรือว่าของสดได้
ตู้เย็นตู้นี้
LP Cool ครับ
ขนาดกี่ลิตรครับเนี่ย
น่าจะ40 ลิตรนะฮะ
อ๋อ สบายเลย
LP Cool ใช่ก็จุได้เต็มๆครับ
อ่าใช่ก็มีของอะไรมีเครื่อง
เครื่องดื่มน้ำเปล่า
ของเย็นหรือว่ามี
เครื่องดื่มชูกำลัง
ของสดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้
เผื่อ ครับเผื่อขับรถทางไกลเงี้ยเรากระหายน้ำเราก็ไม่ต้องไปแวะเซเว่นนะเราก็หยิบน้ำในรถเราเนี่ยแหละขึ้นมากินเย็นเจี๊ยบ
อ่า
ตัวนี้ก็จะต้องล็อกหน่อยกันมันเลื่อน
ตัวนี้จะเป็นเหมือนรางเริ่มอุตสาหกรรมเลยครับเนี่ย
ครับผมครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมครัวเล็กๆนะครับทำของเบาๆก็คือ จะมีชั้นวางอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับแม็กกี้ซอสอะไรแล้วแต่เราจะวางแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะทำกับข้าวซึ่งสามารถที่จะขยายพื้นที่ได้
อ๋อมีส่วนที่จะ ขยายได้เล็กๆวางของให้ยาวขึ้นได้ใช่ไหมครับเป็นแผงออกมา
เพื่อ ใช่ ครับ ใช่ครับแล้วก็ตรงไหนมันว่างเราก็จัดพื้นที่เสริมให้หมดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นอ่างล้างจาน
โอ้นี่อ่างล้างจานอาวีเลยนะครับเนี่ย
ครับ
อ่า
ตัวนี้ก็สั่งจาก เพื่อนบ้านเรานี่แหละประเทศจีน
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวนี้เขาทำ มีปั๊มอัตโนมัติด้วยอ๋อ
ใช่มีปั๊มระบบแท้งน้ำเราจะอยู่ข้างล่าง
กี่ลิตรครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะ80 ลิตรเดี๋ยวเราจะให้ดูส่วนตรงนี้ถ้าเราไม่อยากใช้ระบบแอร์เราก็จะเปิดเป็นหน้าต่างขึ้นไปดี
โอเค โอ้เข้าท่าจัง
ให้ลม มัน flow
แล้วก็มีเครื่องครัวเล็กๆทำอะไรกิจภารกิจเล็กๆได้
ก็ไว้เก็บ ถ้วยชามช้อนอะไรก็ว่ากันไป
อ่ะตรงนี้เห็นมีแอร์ด้วย
ตัวนี้ที่ให้ดูก็คือเป็นแอร์ไดกินอินเวอร์เตอร์นะครับ 9,000 BTU ก็เหมาะสำหรับรถเล็กๆมันจะประหยัดไฟทำให้แบตเตอรี่ที่เราใช้ในรถเนี่ยมันก็จะอยู่ได้เป็น เกือบ10 กว่าชั่วโมงอะผมว่านะเคยลองใช้อยู่
เรียกว่าพื้นที่บริเวณนี้เพียงพอ
พอครับพื้นที่เรากว้างกว้างประมาณเมตรคูณเมตร80อย่างเงี้ยพออยู่แล้ว
โอเคเอาละครับมาส่วนสุดท้าย shower room ห้องน้ำ
ครับ
สวยงามทีเดียวเป็นอะคริลิกเลยครับ
ถ้าเป็นอะคริลิกก็คือกันแตกกันอะไรอยู่แล้วตัวนี้
อ่า
แล้วเราก็ติดฟิล์มกันเห็นภายนอกนิดนึง
อ๋อ มีการติดฟิล์มตัวนี้ด้วยโอ้ข้างในดูหรูหราเชียว
ครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนไฟเราจะใช้เป็นแบบอ่อนๆเพื่อให้บรรยากาศมันดูเหมือนแคมป์เราจะไม่ใช้ไฟสว่าง ครับภายในห้องน้ำเราอะครับก็อยู่ประมาณ90คูณ90อะครับ ก็คือเราจะมี shower ฝักบัวนะครับแล้วก็จะมี ชุดวางอุปกรณ์สบู่แชมพูอะไรนะฮะส่วนพื้นผิวหนังเราก็ผิวผนังเราจะเป็นวัสดุกันน้ำได้ระดับหนึ่งคือเราไม่ได้อาบจริงจังอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเวลามาเที่ยวเราเน้นสวยงาม ส่วนชักโครกนี่ก็จะเป็นชักโครก เขาเรียกชักโครกเคลื่อนที่สำหรับคนที่ผู้ป่วยอะนะแต่เราก็เอามาใช้ในรถได้
ก็สามารถเมื่อทำภารกิจเสร็จก็สามารถถอดค่าเสร็จออกไป
ใช่ครับ service เราก็ถอดส่วนล่างเอาไปเททิ้งที่ไหนเราก็ว่ากันไป
ทิ้งในที่สมควรได้ใช่ไหมครับ อันนี้ในส่วนนี้ถาดน้ำนี่เราก็คือพออาบได้เลยใช่ไหมครับ
เป็นชุด เป็นชุดของเขาเลยกันน้ำ
เป็นชุดของเขาแล้วก็มีเก็บตัวเก็บน้ำทิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยู่ใช่ใช่
เอาไว้มาถึงที่ตรงไหนที่เหมาะสม ก็ทิ้งได้โอ้ภายในก็ตกแต่งสวยงามนะครับมีปลาอะไรด้วยน่ารักทีเดียว
ใช่ครับใช่ครับ ตกแต่งให้มันดูเหมือนบ้านมากที่สุดนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็น ระบบ ที่เราเก็บโซลาร์เซลล์จากพลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาจุได้ด้วยแล้วเราก็ชาร์จ power plug เข้ามาได้ด้วยมันจะอยู่ที่200แอมป์ระบบ24โวลต์นะครับ
อืม
ระบบไฟเรา
อันนี้ก็จะมี AC
มีครบครับเนี่ย
มี USB มี 12 โวลต์ใช่ไหมครับ
ชาร์จได้หมด ใช่ ชาร์จได้ทุกอย่าง
แล้วก็
ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรได้หมด
มีรูระบายอากาศให้ด้วย
มีพัดลมระบายอากาศ
ทีนี้อยากดูเห็นข้างในแล้วครับ โอ้โห ข้างในนี้เป็น power supply ซึ่งมีแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ
เป็น 200 แอมป์ครับ
200 แอมป์อันนี้มี BMS มี
ใช่
ระบบ เชื่อมต่อระหว่าง AC กับ DC ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
ในส่วนของโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้คือหัวใจเลยเราเข้าป่าแบบไม่มีไฟฟ้าใช้จริงๆเราก็ต้องใช้พึ่งแบตเตอรี่กับแสงอาทิตย์นะครับ
ลองออกไป test หรือยังครับว่าถ้าแบบว่าสมมติว่าเราออกไป 8 ชั่วโมงกลางคืนเนี่ยใช้ได้กี่วัน
อุ้ย ถ้า8 ชั่วโมงนี้กลางคืนอากาศเย็นๆนี่ผมว่า เรียกว่า3-4 วันนี้สบายเลย
โอ้โห เยี่ยมเลย เพราะว่าเรามี
ครับ ใช่
solar charger อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ถ้าเราไปสู้แดดตอนเที่ยงๆนี่ก็อาจจะไม่ถึง
เป็นไงครับท่านผู้ชมพอดูแล้ว อึ้งเลยใช่ไหมครับ ข้างในเห็นข้างนอกเป็นเหมือนกล่องธรรมดา แต่ข้างในเข้าไปงานเฟอร์นิเจอร์สวยงามเลยทีเดียว ทีนี้แน่นอนครับการทำรถเองเนี่ยย่อมมีปัญหาและอุปสรรคไม่ทราบว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างครับ
อ๋อปัญหาอุปสรรคก็ คือรถเนี่ยมันไม่เหมือนบ้านก็คือมัน เหลี่ยมมุมฉากอะไรเนี่ยมันจะเคลื่อนย้ายไปหมดมันจะไม่นิ่งมันจะไม่ได้ระดับหาระดับยากมาก ซึ่งเราก็ต้องไหลไปตามพื้นที่อะครับไหลไปตามพื้นที่ก็คือมันจะมีเอียงต่ำเอียงสูงอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับให้มันได้ฉากซึ่งไม่งั้นมันจะบิวเฟอร์นิเจอร์ข้างในยากมาก
อืม
เราก็ต้องค่อยๆบิดปรับมุมอะไรของมันไปเรื่อยอะครับ ก็ ซึ่งมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันเบี้ยวตรงไหนเพราะว่าเราบิวซะสวยแล้ว แต่ตอนที่ยังเป็นโครงเนี่ย
ปรับระดับแล้ว
<laughs> มันอาจจะดูสูงสูงต่ำๆอะไรนะแต่เราปรับพื้นที่โดยที่เราใช้ ระดับน้ำช่วย
ทีนี้ถ้าแน่นอนล่ะท่านผู้ชมก็อยากจะทราบเนาะไม่ว่าจะเป็นราคาโซลาร์เซลล์ราคาตู้การ built-in ภายในระบบไฟนี่พอจะ บอกราคาคร่าวๆด้วยครับว่ารวมกันแล้วประมาณเท่าไหร่
ถ้าคร่าวๆนะครับคร่าวๆคือทำเองทำใช้เองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ <laughs> เป็นธุรกิจนะครับก็คือผมทำเองตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยมันก็ตกอยู่ราวๆน่าจะประมาณ200,000กว่าบาทประมาณเนี้ยครับ
ธุรกิจเลย ก็คือรวมทั้งงานตู้
ครับ
รวมทั้งงานไม้
ครับ
งานเฟอร์นิเจอร์ภายใน แล้วก็ทั้งระบบไฟโซลาร์เซลล์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
อ๋อแล้วทีนี้ หลายๆคนที่เป็นผู้ชมของเราทางนะ คิดกำลังที่อยากจะทำรถ truck camper สักคันหนึ่ง
อืมอืมอืม
อยากให้คุณโทนี่เนี่ยให้กำลังใจกับท่านผู้ชมครับ
ครับคือ คืออย่างแรกเลยนะครับ คือหนึ่งต้องกล้าก่อนนะครับ เพราะบางคนไม่กล้านะครับ กลัวเสียรถ หรือว่ากลัวทำไปแล้วเนี่ยมันผิดกฎหมายผิดอะไรเราทำไปแล้วบางทีลงทุนไปเยอะแยะแล้วเนี่ยเราใช้งานไม่ได้จริงมันไม่มีประโยชน์ เราก็ต้องศึกษาด้านกฎหมายนิดนึงว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนของผมเนี่ยก็จดเป็นรถ ตู้ทึบธรรมดา เป็นกระบะตู้ทึบธรรมดา ส่วนกว้างส่วนสูงนี่คืออยู่ ในขนส่งเขาโอเคหมดแล้ว ส่วนเฟอร์นิเจอร์ภายในเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ผมทำถอดได้ทุกชิ้น ถ้าขนส่งไม่พังไงผมเดี๋ยวผมถอดแล้วผมก็ใส่ใหม่ได้ ก็คือ <laughs> เพื่อนๆก่อนที่จะทำเนี่ยก็คือต้องศึกษา ถ้ายอมจดเป็น motorhome ซึ่งภาษีมันก็อาจจะค่อนข้างแพงก็ ถ้าอย่างนั้นเราก็ยึดติดถาวรได้เลย นะครับ ส่วนแรงบันดาลใจที่อยากเพื่อนๆที่อยากจะมีนะครับ ก็คือ 1 ใจกล้า 2 เงินทุนนิดนึง เพราะว่าตกแต่งมันก็ไม่ได้ถูกมันเหมือนเราปลูกบ้านหลังหนึ่งอะครับ ปลูกบ้านหลังหนึ่งถ้าเราอยากปลูกกระเบื้องธรรมดา มันก็อาจจะตารางเมตรละ400-500แต่ถ้าเราอยากเป็นปูเป็นแกรนิตหรือหินอ่อนนะอาจจะตารางเมตรละพันมันก็ประมาณนี้ครับ อยู่ที่วัสดุที่เราใช้นะครับ
เอาละครับคุณโทนี่แน่นอนครับ
ครับผม
ผมว่าคลิปนี้ออกไปคนจะมีคนสนใจแน่นอนเลย ไม่ทราบคุณโทนี่มีช่องทางในการติดต่อไหมครับ
ครับ ก็ครับตอนนี้ผมก็ มีช่องทางที่ผมลงคลิปลงอะไรเล่นๆนะครับ เวลาไปท่องเที่ยวอะไรก็ในช่องทาง TikTok ก็ชื่อ Tony Water 200514 นะครับ ก็ลองไป search หาไปกดดูกดคอมเมนต์กดอะไรนะฮะ สอบถาม ได้ขั้นตอนเป็นอะไร คือไม่ต้องทำกับผมหรือว่าทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยผมสามารถปรึกษากันคุยเป็นเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่า
โอเค เยี่ยมมากเลยครับ
ครับ
คุณโทนี่ครับ ผมมีของจะแนะนำอย่างหนึ่งครับ อันนี้เราเรียกว่า power station นะครับ
อ๋อครับผม
เวลาที่คุณโทนี่อยู่ในรถ คุณโทนี่ก็ใช้ไฟที่รถ
ครับครับ
แต่ที่นี้เวลาเราต้องไปนั่งตาม
อ๋อ
น้ำตก
ครับครับ
หรือดูทะเลเนี่ย
อืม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 
ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้ทั้งไฟ AC และ DC นะครับ
อ๋อเยี่ยมเลย
สำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่ Management System นะครับก็คือจะมี
ครับ
ตัวอัจฉริยะนะครับ ช่วยดูแลประสิทธิภาพนะครับ สูงสุดทีเดียว และรักษาความสมดุลของไฟฟ้าได้ดีทีเดียวนะครับ
อืม
และตัวนี้สามารถที่จะชาร์จ0ถึง80 ได้ใช้เวลาเพียง 50 นาทีเท่านั้นนะครับ
โอ้เร็วครับเร็วมาก
เร็วมากเลย หรือว่าตัวนี้ก็สามารถชาร์จในรถเราด้วยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ
อืมอืมอืม
11 ชั่วโมง
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นแผงโซล่านะครับ แบบตัวนี้เรียกว่าแผงแบบพกพานะครับ ก็จะใช้เวลา
อืมอืม
3-6 ชั่วโมงนะครับที่ 400 วัตต์ครับ
อ๋อครับ
และรวมทั้งหมดนะครับ output ทั้งหมดก็ยังใช้สามารถจ่ายไฟได้ถึง 1,800 วัตต์นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ ใช้ได้ทั้ง AC และ DC นะครับมี
อืมอืมอืม
output ให้เลือกได้หลายอย่างดีครับ และที่สำคัญคือใช้กับแล็ปท็อปได้สบายเลยครับ
โอ
เพราะว่า
้ดีครับดี
ตัวนี้ มีเป็นแบบ Pure Sine Wave นะครับ
อืมอืมอืม
คือไม่ทำให้อุปกรณ์เสียหายนะครับ
อืมอืม
และมีรับประกันมอกถึง 3 ปีนะครับ มั่นใจในผลิตภัณฑ์แน่นอนเลย ที่สำคัญคือแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับคือใช้ได้นานเป็น
อืม
10 ปีเลยนะครับ แล้วว่าสามารถชาร์จได้ซ้ำๆๆๆถึง 3,000 ครั้งเลยนะครับ
อืม โอ้ครับครับ
ครับแล้วยังมีแบตเตอรี่เสริมมี extra แบตเตอรี่สามารถเพิ่มกำลังได้ด้วยนะครับ แถมยังใช้ในส่วนของ การที่เราจะดูการทำงานของเขานะครับเราสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียว
อ๋อในโทรศัพท์ได้เลยใช่ไหมครับอ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ใช่ครับ ครับครับก็ยังไง ถ้าออกไปใช้ออก
ต้องสนใจแล้วสนใจแล้ว
ตัว outside หรือ outdoor ข้างนอกนี่
ครับ
portable ตัวนี้สามารถยกเข้ายกออกได้
อืมอืมอืมโอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
นะครับ วันนี้เราได้ชมรถสวยๆนะครับ ที่ทำบิวเองกับมือด้วยฝีมือและความภาคภูมิใจของคุณโทนี่นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโทนี่มากนะครับที่มาให้เราได้รีวิวรถสวยๆอย่างนี้ครับ
ครับผมครับผม
ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวเรามีเวลาคุณโทนี่เนาะช่วยกันตอบ
ครับผม
นะครับ วันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณโทนี่ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่สิงห์